เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro อีกเช่นเคยนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Line Rangers ได้ทำการเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนะครับผมอ่าแต่มันก็ late มาหนึ่งชั่วโมงนะมันเลื่อนตอนแรกเลื่อนเป็นตอนเที่ยงนะฮะตอนแรกเลื่อนตอนเที่ยงแล้วก็ ผมเข้ามาอีกทีก็มาตอน สิบเอ็ดโมงก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าเข้ามานะครับผมเกมก็ได้แจกตัวฟรีนะครับผมโคคิสทัสนะครับผมแล้วก็ตั๋วกาชาอีกห้าใบนะครับผม รับมาเลยนะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเปิด Ranger เอ เอฟ ที ก่อนนะครับผมเผื่อได้นะฮะ <laughs> โอเคมาเรามาดูนะครับผม skill Ranger ต่างๆไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยละกันนะครับผมอ่าอันนี้คือเซิร์ฟเปิดปุ๊บผมอัดคลิปปั๊บเลยนะครับผม อ่าโอเคเรามาดูส่วนของไอซ์ก่อนนะครับผม โอเคนะครับผมจอมเวทโครงกระดูกไอซ์เอ้ยผิดคาดเหรอเป็นธาตุไฟนะครับผมไฟมาสามครั้งรวดแล้วนะว้าวสุดยอด อืมชื่นชมนะครับผมดีแล้วดีแล้วที่ไฟมาเยอะๆนะครับผมผมชอบมากนะฮะ skill หนึ่งนะครับผมเป็นการยกเลิกอมตะศัตรูนะครับผมสี่วิแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์นะครับผมส่วนของศัตรูอีกนะครับผมสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill ที่สองนะครับผมสร้าง barrier พื้นที่ห้าวินะครับผมยกเลิกผลลัพธ์ดาวต่อเนื่องของพรรคพวกนะครับผมอีกห้าวินาทีแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าร่าง hyper ก็ ลดวินาทีนะครับผมลดวิธีในการ buff โลอีกวินาทีหนึ่งนะครับผมอ่าแล้วก็ความสามารถนะครับผมชะงักเมื่อออกปฏิบัติการนะครับผมสำหรับสายพลังนะครับผมอ่าก็พวกอานูบีสบาวมายากลพวกโอลิเวอร์อะไรอย่างงี้ก็ เมื่อปล่อยตัวนี้ไปก็โดนชะงักเรียบร้อยนะครับผมไอเนี่ยผมว่านะน่าจะมาแก้ทางเอเลนโดยเฉพาะเลยผมว่านะครับผม อ่าโอเคนะผมแล้วก็มี skill นะครับผม option เก้าดาวนะครับผมก็ปกติเลยนะครับผมก็มี light attack ฟื้นฟูและธาตุแล้วก็ต่อต้านลำนำเย้ายวนนะครับผม แร่ธาตุล่างเอ่อ ultra นะผมใช้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับผมอ่าเรามาดูกันนะครับผมระยะโจมตีอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า สายไหวพริบเหรอสามร้อยสิบห้าผมว่ามันดูกลางๆนะ เออเอียงไปทางใกล้ก็ว่าได้นะครับผม อ่าแล้วก็นะครับผม skill หนึ่ง cooldown นะครับผมแปดวิ skill สอง cooldown สิบเอ็ดวินะฮะ อยู่ใน rate ปกตินะครับผม อ่า Ranger นะ cooldown Ranger เก้าวิปกตินะฮะโอเคนะครับผม ก็ไอซ์นะครับผมจากที่ดู skill ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับผมไม่ได้แย่มากนะครับผมถือว่าดีอยู่นะฮะต่อไปเรามาดูกันที่อัลเบโดนะครับผม อ่าชัดเจนนะครับผมพลังแน่นอนนะโอเคเรามาดูกันที่ skill หนึ่งนะครับผมอ่าว้าวเฮ้ย skill หนึ่งดูดีนะครับผม เคลื่อนเคลื่อนไปเคลื่อนที่ไปยังกองทัพศัตรูนะครับผมอันนี้แน่นอนนะที่ผมคาดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับผมแล้วก็มียกเลิกอมตะนะครับผมสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ stun อีกสี่วิ ถือว่าเป็น skill ที่ work มากๆเลยนะครับผมอ่าใน teaser เนี่ยอาจจะดูเคลื่อนไปไม่ได้ไกลมากนะครับผม อ่าแล้วก็ skill ที่สองนะครับผม ความรักที่มีต่อเจ้านายนะครับผมก็มีการ buff โล่อีกห้าวินาทีฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตทั้งหมดสิบวินาทีนะครับผม โอ้โหถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะผมว่าตัวนี้โอเคเลยนะครับผมไม่ได้แย่เลยนะครับผมก็คือ ได้ buff โล่มาสองตัวรอบนี้ buff โล่สองตัวนะครับผมสุดยอดจริงๆนะฮะใครทีมไหนอ่ะขาด buff โล่บอกเลยว่า collabo นี้ทำให้ พวกคุณเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสำหรับทีมที่ไม่มี buff โล่นะฮะ โอเคนะผม skill ความสามารถนะครับผมของร่าง hyper ก็เป็นใบสายว่องไวนะครับผมอันนี้ก็มาแก้ทางพวกเลมนะครับผมถ้ามีไอถ้ามีเอมิเลียกับเอเบโดเนี่ยเลมมาร้องไห้แน่นอนนะครับผม <laughs> เรียบร้อยนะครับผม อ่าแร่ในร่างอันต้านะผมใช้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะถือว่าเริ่มจะสูงแล้วนะฮะท่านผู้ชมเริ่มสูงแล้วนะอ่า skill หนึ่งนะครับผม cooldown สิบวินะครับผมค่อนข้างที่จะเริ่มจะนานแล้วนะทำไมรอบนี้ cooldown skill แต่ละตัวดูนานจัง อ่า skill สองก็ cooldown อีกสิบสองวินะครับผมอ่าแล้วก็แร่ธาตุก็ใช้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะผู้ซ้ำทำพีอะไรนะแล้วก็ cooldown Ranger ก็เก้าวิปกตินะครับผมอ่าโอเคเรียบร้อยนะผมเรามาดูคู่รองกันนะฮะ อ่าผมแวมไพร์เอ่อเชลเทียนะครับผมว่องไวธาตุไฟนะครับผม skill หนึ่งก็เอ่อสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเปลี่ยนศัตรูธาตุไม้ไปได้ธาตุห้าวิใบอีกห้าวินะครับผม อ่า skill สองก็เพิ่มหลบหลีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลบทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้า skill นี้ buff หน้าป้อมผมถือว่า work เลยนะถือว่าโอเคเลยแหละนะครับผมดีด้วยนะฮะ อ่าเป็นว่องไวไฟแล้วก็แร่ก็เริ่มจะใช้น้อยแล้วนะครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับผมเอ่อความสามารถก็เป็นต้านรักษาต้านการต้านรักษาธาตุไม้นะครับผมก็คือ เอ่อทำให้ธาตุไม้เนี่ยโดนทะลุอัตราการต้านรักษานะครับผมอ่าระยะโจมตีอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับผมก็อยู่ในระยะที่กลางๆนะครับผมสำหรับสายว่องไวนะฮะ cooldown skill หนึ่ง สิบสองวิ cooldown skill สอง สิบสองวินะฮะผมประมาณนี้เลยนะฮะ อ่า แล้วก็มาดูตัวสุดท้ายนะครับผมอ่าตัวคู่รองตัวสุดท้ายนะครับผม เอ่อออร่านะครับผมเด็กสาวเผ่า Dark Elf นะครับผมผมเห็นเป็นผู้ชายด้วยซ้ำนะ นะฮะผมว่องไวธาตุไม้นะครับผมรอบนี้ว่องไวสองเลยเหรอ โอ้ ว่องไวอ่าก็คือคู่เทพมันเป็นไหวพริบกับพลังไงนะครับผมก็เอาว่องไวสองไปเลยนะครับผม อ่าอันนี้เป็นว่องไวนะครับผม skill หนึ่งเป็นการสร้างความเสียหาย สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดพลังโจมตีศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอีกนะครับผม skill ที่สองนะครับผม Magic Shield นะครับผมเพิ่มพลังโจมตี สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมความเร็วการโจมตีนะครับผมหนึ่งร้อยไอ้สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อต้านความเสียหายต่อเนื่องให้พรรคพวกนะครับผมอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเอ่อสิบวินาทีอันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรต้าน damage พิษหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่าแล้วก็ เอ่อทะลุการต้านทักษะธาตุน้ำนะอันนี้ก็ตีธาตุน้ำเข้าแบบว่าแบบทะลุต้านทักษะนะครับผมคือนิ่มๆเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมแร่น้อยมากนะครับผมแล้วก็ระยะโจมตีถือว่าเริ่มค่อนมาเริ่มจากกลางๆแบบกลางๆแล้วนะครับผมระยะกลางๆถึงใกล้ได้นะครับผมใช่ไหมไอตัวเมื่อกี้เท่าไหร่ อ๋อตัวเมื่อกี้โอเคอันนี้ผมก็อันนี้ก็สองเจ็ดเจ็ดนะฮะก็ก็ก็มาไกลนิดนึงนะครับผมอ่าโอเคผมคิดว่ามันน้อยกว่าตัวที่แล้วไงนะครับผม cooldown skill หนึ่ง สิบสอง cooldown skill สอง สิบสองนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะโอ้โอเคนะครับผมรอบนี้ถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากผมให้ระดับกลางๆค่อนไปทางดีด้วยซ้ำนะครับผม เอาจริงอ่ะเรื่องการใช้จริงอ่ะเดี๋ยวเราเราก็ต้องมาลองดูอีกทีนะครับผม โอเคนะผมเราดูกันที่เกียร์บ้างนะฮะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ช่องกลางแล้วครับผมอันนี้นะครับผมช่องแรกนะฮะไอ้ไม่ใช่ดิอันแรกนะผมก็มีพลังชีวิตต้าน skill ลดแร่นะครับผม option ธาตุไฟ แล้วก็มีอันที่สองนะครับผม เอ่อเดรสของชาวเทียนะครับผมต้าน skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หลบ skill แล้วก็เอ่อลด cooldown Ranger นะครับผม option ธาตุน้ำแล้วก็มี เกาะของอาเบโดนะครับผมก็มีเลือดนะครับผมหลบ skill ลดแร่แล้วก็ option ธาตุไม้เหมือนกันนะฮะ โอเคนะผมอันแรกพลังเวทโจมตีใช้ skill แม่นยำรักษาอันนี้อยู่กลางๆนะครับผมสำหรับเกมฟิลหกดาวนะฮะอ่าอันที่สองก็อืม ผมว่าเกียร์หกดาวรอบนี้ดูเฉยๆมากนะครับผมอ่า โอเคนะครับผมอันที่ดีที่สุดอะผมให้นี่เลยนะเดสของเชลเทียนะรองลงมาก็น่าจะเป็น เอ่ออันนี้น่าจะเป็นอันนี้นะครับผม กล่องอาบิโดนะครับผมอ่าแต่อันเนี้ยถ้าเปลี่ยนเป็นถ้าอันกลางของเดสของเชลเทียเนี่ยอันนี้ถ้าเปลี่ยนเป็น option เป็นเอ่อเลือดนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นธาตุน้ำดีกว่านะฮะผมให้ลองลงมาเลยอย่างน้อยก็มีลดแร่ทุกชิ้นนะครับผมใช่ไหมเอาไม่ใช่นี่หว่าไออ่านผิดอ่านผิดนะครับผมที่จริงอ่ะ <laughs> ที่จริงอ่ะอันอันที่ดีที่สุดน่าจะเป็นกล่องอาเบโดนี่แหละนะครับผมอ่านผิดโทษทีนะครับผม มาโอเคเรามาเปิดประเดิมก่อนเลยละกันนะโอเคตู้เก้าปียังอยู่นะครับผม ห้าตัวคงไม่เสียหายนะผมถ้าได้ก็ดีเลยนะผมท่านผู้ชมนะฟิชชูตึงๆนะครับผม โอเคนะผมป้อมรอบนี้ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับผมอ่าก็เป็นป้อมลูกของไอซ์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวฟรีกันบ้างนะตัวฟรีเรายังไม่ได้มาดูเลยนะครับผมโคคิวทัสนะครับผมรอบนี้ธาตุไฟมาเยอะแฮะนะครับผมเกมจะเอาแบบว่า comeback ธาตุไฟแล้วนะครับผม อ่า skill หนึ่งก็สร้างความเสียหาย สองพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วตามแม่นยำแม่นยำศัตรูนะครับผมและแม่นยำทักษะอย่างละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill สองเป็น buff นะครับผมเพิ่มเลือด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งเร็วแล้วก็วิ่งเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มพลัง เอ่อป้องกันทางกายภาพในพื้นที่อีก สองหมื่น นะครับ สองหมื่น หน่วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะแล้วก็ความสามารถก็เป็นต้านพลังป้องกันไฟนะครับผมทำให้โอกาส เอ่อการป้องกันของศัตรูธาตุไฟไม่มีผลเมื่อโจมตีนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ skill เหมือนกันนะมันมันยังไงนะครับผมก็แบบว่าต้านป้องกันนี้ป่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้เออผมไม่แน่ใจว่าอันนี้หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับผมเป็นสายพลังนะครับผมยืนใกล้ด้วยนะครับผมห้าสิบห้านะชิดประชินใช้ชิดจะเลยนะครับผมชิดประชันชิดเออ โอเคนะครับผม cooldown เลยจะยี่สิบสี่วิเออนี่ต้องมาทำ max แล้วก็ทำเป็นร่างอัตราดีกว่านะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโคลาโบรอบนี้นะครับผมก็ไม่น่าจะทำให้ทุกคนผิดหวังนะครับผมถือว่าดีทุกตัวเอาจริงตัวคู่รองก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมงั้นก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม